เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่หน้าตาไม่ใช่เงินทอง แต่มันคือพลังบางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกดี ตั้งแต่ยังไม่ทันรู้จักกันดีด้วยซ้ำ 1. เงียบเป็นฟังเก่งไม่รีบพูด คนที่มีเสน่ห์ไม่ได้พูดเยอะแต่เขารู้จัก ฟังให้ลึก การฟังแบบตั้งใจแสดงถึงความมั่นคงในตัวเอง เพราะคนที่มั่นคงจะไม่ต้องรีบแสดงความคิดทุกครั้งที่มีช่อง คนที่พูดน้อยแต่ฟังลึกจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วใจนิ่งไม่ต้องระวัง นี่คือเหตุผลที่คนเงียบๆมักมีแรงดึงดูดแบบประหลาด คนเงียบไม่ใช่คนไม่รู้ แต่คือคนที่เลือกจะไม่พูดกับทุกคน 2. รู้จักตัวเองลึกไม่เปลี่ยนตามคนอื่น เสน่ห์เกิดจากตัวตนที่ชัด คนที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร รู้ว่าตัวเองอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรคนแบบนี้มีแรงสั่นสะเทือนที่น่าดึงดูด เขาไม่ต้องวิ่งตามเทรนด์ไม่ต้องแกล้งเป็นใคร และนั่นแหละที่ทำให้เขาน่าสนใจ เพราะเราทุกคนต่างเบื่อกับสิ่งที่ซ้ำซาก เมื่อเจอคนที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง เราจะรู้สึกสดใหม่ คนที่เข้าใจตัวเองจะไม่พยายามอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจ 3. นิ่งแต่แฝงพลัง เสน่ห์ของบางคนไม่ได้มาจากคำพูดหรือการแต่งตัว แต่มาจากพลังที่แผ่ออกมาเงียบๆ คนที่นิ่งแต่อยู่ตรงไหนก็ดูเด่น คือคนที่พลังภายในนิ่ง เขาไม่ต้องรีบไม่ต้องแข่ง แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับน่าดู ทุกคำพูดกลับมีน้ำหนัก นี่คือเสน่ห์ของคนที่ไม่ได้รีบโชว์ แต่โลกกลับมองเขาอยู่ดี ความนิ่งคือภาษาของความมั่นคง 4. รักษาคำพูดไม่ล้ำเส้นใคร เสน่ห์ที่แท้จริงคือความน่าเชื่อถือ ไม่ใช่พูดดีต่อหน้าแล้วหายไปเงียบๆ คนที่รักษาคำพูดมีขอบเขต และรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร จะดูน่าเกรงใจโดยไม่ต้องข่มใครเลย เพราะพลังของเสน่ห์ไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือความสงบน่าเกรงใจที่ไม่ต้องใช้เสียงดัง คนที่ไม่ล้ำเส้นใครคือคนที่น่าให้เกียรติมากที่สุด 5. มีระยะห่างที่พอดี คนที่มีเสน่ห์จะไม่ใกล้จนล้นหรือห่างจนเย็นชา เขาจะรู้ว่าจังหวะไหนควรเข้าไปฟังและเมื่อไหร่ควรถอยออกมาเงียบๆ เพราะความน่าดึงดูดไม่ได้อยู่ที่อยู่ใกล้ตลอดเวลา แต่อยู่ที่รู้จักปรากฏตัวในเวลาที่พอดี คนบางคนยิ่งหายไปยิ่งมีคนคิดถึง นั่นแหละเสน่ห์ของคนรู้เวลา 6. มี passion ในชีวิต เสน่ห์จะพุ่งขึ้นหลายระดับทันที ถ้าคุณเป็นคนที่มีไฟมีเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือใหญ่ ถ้าคุณจริงจังกับมัน คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณมีพลังในตัวเอง คนที่มีชีวิตที่กำลังไปข้างหน้าจะดึงดูดคนที่อยากพัฒนา เพราะใครก็อยากอยู่กับคนที่มีแรงขับเคลื่อน เสน่ห์ที่แรงที่สุดคือการใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมาย 7. รักตัวเองอย่างลึกซึ้ง คนที่รักตัวเองไม่ใช่คนหลงตัวเอง แต่คือคนที่กล้าอยู่คนเดียวโดยไม่รู้สึกขาด เขาจะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ จะไม่วิ่งหาการยอมรับจากใคร และนั่นแหละที่ทำให้เขาน่าหลงใหล คนที่ไม่ต้องการให้ใครเติมเต็ม จะกลายเป็นคนที่เติมเต็มใจคนอื่นได้ 8. สายตาที่มั่นคงไม่กวาดไปมา การสบตาแบบมั่นคงไม่หลบไม่รีบหันหนี คือสิ่งเล็กๆที่ส่งพลังมาก ไม่ต้องจ้องแบบจู่โจมแค่นิ่งและจริงใจ เพียงพอที่จะทำให้คนรู้สึกถึงความจริงในตัวคุณ เสน่ห์บางอย่างอยู่ในแววตาไม่ใช่คำพูด 9. มีความสุขจากข้างในไม่โยนภาระให้ใคร คนที่ไม่บ่นไม่โทษไม่โยนความเศร้าให้คนรอบตัว จะดูมีความมั่นคงน่าเคารพ แม้ชีวิตเขาอาจจะไม่ perfect แต่เขาไม่เอาแต่เรียกร้อง คนแบบนี้แค่ยืนอยู่เฉยๆก็รู้สึกถึงพลัง เสน่ห์ของเขาคือการเป็นที่พักใจโดยไม่ต้องพยายาม คนที่ไม่ดราม่ามักมีพลังแบบน่าประหลาด 10. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินออกมาอย่างสงบ สุดท้ายคนที่น่าดึงดูดที่สุด คือคนที่ไม่ยื้อสิ่งที่หมดเวลาแล้ว ไม่ดึงใครไว้ด้วยความกลัว ไม่อ้อนวอนให้ใครกลับมา แต่เดินออกมาอย่างสงบนิ่ง นั่นแหละคือความมีเสน่ห์ขั้นสูงสุด คนที่ควบคุมการจากลาได้คือคนที่ควบคุมใจตัวเองได้อย่างแท้จริง สรุป เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่การแสดงแต่คือการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณเข้าใจจุดแข็งของตัวเองรู้ว่าอะไรเหมาะกับคุณ และกล้าที่จะอยู่เงียบๆแบบไม่เปรียบเทียบกับใคร คุณจะมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม และวันหนึ่งโลกจะจำคุณได้ ในฐานะคนที่ไม่ได้พยายามให้ใครชอบ แต่กลับมีคนรักเขาจากหัวใจโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว